สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาเตรียมจะยกแท้งน้ำนะครับผมแท้งน้ำหอสูงขนาด 6 เมตร พร้อมถังขนาด 3,000 ลิตรนะครับผม ชุดนี้จะเป็นชุดแท้งน้ำแล้วก็มีโซลาร์เซลล์ครับแต่ว่าโซลาร์เซลล์เราจะอยู่ข้างล่างนะครับตัวชุดโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ชุดนี้จะเป็นชุดขนาด 1,500 วัตต์ 2 แรง 6 แผงนะครับผม ใช้ submerse ของ LV Thompson ACDC นะครับใช้ได้2ระบบสูบน้ำได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับผม นี่จะสูบลงโคกหนองนา ครับ เป็นของอ้อมบ้านนะครับ แท้งน้ำ6แผงนะครับ ตัวนี้น้ำไหลดีน้ำลึกนะครับผมดูดน้ำลึกเลยอยู่บนเขาไม่ใช่อยู่ที่100 เมตรได้ครับผม ลองดูได้ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชุดแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำตัวนี้6 เมตร 3,000 ลิตรนะครับ หลังคาจะเป็นเมทัลชีทนะครับแข็งแรงโครงสร้างเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมเป็นแป๊บน้ำเลยนะครับของเรา เสาจะเป็นเสาตัว2 นิ้วครึ่งนะครับคาดน้ำเงินเหล็กหนา 3.2 มิลนะครับหนามากครับผม แล้วก็จะถักเหล็กขึ้นไปอ้อมโค้งขึ้นไปนะครับ มาดูกันชัดๆครับ ตัวนี้เราพ่นสีเคลือบกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะครับให้ลูกค้า สีจะค่อนข้าง ใช้งานได้ยาวนานเลยนะครับผม ไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องสนิม นะครับเนื่องจากว่ามันมีสีเคลือบให้อยู่แล้วหนึ่งชั้นครับ ปกติกัลวาไนซ์นี่เขาจะไม่ค่อยพ่นสีกันนะครับเขาจะทาแค่เฉพาะรอยเชื่อมนะครับ เราอยากให้มันงานออกมาได้ดีและมีคุณภาพครับ ลูกค้า อาจจะได้ใช้งานได้ยาวนานครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์